โอ้ยสวัสดีทุกคนคือทำรีวิวเนาะจะบอกว่า โอ้ย เพิ่งกลับมานะกว่ามากฉันยังไม่กลับถึงบ้านเนาะไปซื้อไอ้ของมา ก็อันนี้ชุดเมื่อวานนะ โอเค จะทำรีวิวไปซื้อของที่เทสโก้มาทำรีวิวสั้นๆอุ๊ย อันนี้แกถูกมาก3ปอนด์ ฉันไปเห็นที่เทสโก้3ปอนด์เม็ดซักผ้า this one for washing liquid ใช่ไหม washing liquid อันนี้ security protect ก็คือ3ปอนด์เท่าไหร่40เดี๋ยวแป๊บนึงว่าเด็กมันจะมาไหม คิดว่าเด็กมันจะมาได้ไหม3ปอนด์40โอเคก็คือ มีประมาณ24เม็ดโอ้โหลูกนี้ซื้ออันนี้ตั้งนานแล้วไปซื้อที่นั่น3ปอนด์แต่ว่ามันหอม แต่อันนี้ไม่รู้หอมไหมน่าจะเหมือนกันโอเคเม็ดซักผ้าทุกคน ที่เทสโก้ ได้ บูโทเฟนมาก็เจ็บขา เจ็บเข่าบูโทเฟน for my knee my knee my legs อันนี้ก็ ปูอัด ปูอัดจะเอามากินกับส้มตำอยากกินส้มตำมีถั่วอยู่นิดนึงแต่ว่าก็เลยไปซื้อแค่จะไปซื้อมะเขือเทศแหละแต่ว่าแกก็ดูอ่ะก็เกือบ10ปอนด์นะเออ ประมาณนั้นแล้วก็แกดูแครอทเลย แครอท น่าจะมาปอนด์หนึ่งมั้งดู ปึ๊บ แครอทปอนด์หนึ่ง ห้าหน่วย <laughs> ห้าหน่วยภาษาอีสานเอิญห้าหน่วย ห้าหน่วย อะไร ก็คือแค่นี้แหละเกือบ10ปอนด์แล้วจบ ก็คือพาราซื้อมาเยอะ จะบอกว่าเลยเล่าให้ฟังเลยว่าพาราซื้อมาเยอะเยอะมากโอเค พาราซื้อมาเยอะ แต่ไม่เคยได้กินเลยโอเคโดนขโมยตลอดโดนลักพาราน่ะเอาใส่ไว้ในกระเป๋าน่ะที่บ้านเนี่ยแหละโดนลักตลอดโอเคไม่เคย คือโดนขโมยตลอดไม่เคยได้กิน ซื้อมาจะกี่แผงก็ช่าง ซื้อมาติดไว้คือเป็นคนที่แบบว่า คือไม่ได้เป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นไข้อะไรตลอดทุกทีทุกวันคือแบบ แต่เป็นคนที่แบบว่าแกชอบพกยาสามัญประจำบ้านเข้าใจไหมคือก็แบบ ซื้อมาแล้วทีนี้ก็แบบหายตลอดโอเค คือไม่ได้กิน ซื้อมากี่จะกี่ มันก็ประมาณปอนด์หนึ่งเนาะถ้าซื้อที่บูธมันปอนด์หนึ่งปอนด์หนึ่งอย่าง เนี่ยกล่องละปอนด์โอเค ก็ซื้อมาคือหายตลอดไม่ได้กิน คือแบบจะหมดแล้วถึงได้กินประมาณเนี้ยแบบ คือมาแต่แพ็คว่างั้นเถอะจะ คือแบบมีบางคนเอาไปกินเข้าใจไหมพาราแล้วก็จะมาแต่แพ็คประมาณมันจะเหลือประมาณ2เม็ดอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาใส่ไว้ในกระเป๋าอะไรเงี้ยคือกูงงมากตลก คือเข้าใจไหมเพื่อนคือเหมือนยาฟรีอะไรเงี้ย คือไม่ได้กินเลย แต่อันนี้ก็ซื้อมาปวดขาก็เลยเออซื้อมา โอ้ย แต่เออก็ว่าจะไปหายาแก้แพ้ คือเป็นคนที่พกสองอย่าง ยาแก้ปวดกับยาแก้แพ้ โอเค บางที เออเพราะตัวเองเป็นคนที่แพ้หน้าแพ้ใน แล้วก็เป็น ยาแก้ปวดนี่ก็แบบเผื่อเป็นไข้อะไรเงี้ยพกยาสามัญประจำบ้าน อุ้ยอันนี้24เม็ดแต่จะเก็บยังไงอะ เคยซื้อแต่10เม็ดอะไรเงี้ย ไม่รู้ก็24เม็ดคือ ซื้อมาไม่ใช่หรอกไม่ค่อยได้ใช้เอง อยู่ในกระเป๋าก็หายเข้าใจไหมคือก็ปัจจุบันก็เอาเม็ดซักผ้าไปทำงานด้วยโอเค แต่ ทีนี้เออ ถ้าอยู่เก็บไว้ที่บ้านก็หาย จะล็อกกระเป๋ายังไงก็หายโอเค ก็คือเอาไปด้วย ประมาณเนี้ยถอดจากแบบนี้ไป แต่อันนี้ก็ ไม่รู้ว่ามีกี่เม็ด โอเค ทุกคนคือทำรีวิวสั้นๆหลบภัยโอเค คือไม่ไหวเลยอะเมื่อวานนี้คือแบบ เนี่ย ชุดเมื่อวานโอเค ทุกคนมาแบบนี้ ก็ไปไปแบบนี้ชุดเมื่อวานโอเค ก็เลยแบบ นี่แหละประมาณนี้ เออเดี๋ยวค่อยเข้าบ้านให้นางออกไปแล้วถึงเข้าบ้านโอเค ถ้าเข้าไปตรงนี้ไม่ได้แต่อีผัวเอาพาสปอร์ตไปเพราะว่าเออ ถ้าเอาไว้กับเราก็เดี๋ยวจะมาเอาอะไรเนี่ยเออก็เลยแบบ เออผัวเลยเอาพาสปอร์ตไป ก็คือว่า พาสปอร์ตผัวไม่ได้อยู่กับเราจบโอเค ทุกคนเออประมาณนี้แหละ รีวิวสั้นๆก็นั่นแหละ อย่างที่เล่าในทวิตเตอร์เนาะแบบ <laughs> โดนอาละวาดทุกวันก็รู้อยู่ โอเค ก็อันนี้เหมือนหลุมหลบภัยที่ลิฟต์นี่เหมือนหลุมหลบภัยความ เออ ไปละ รีวิวแค่นี้